สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire โหมด สี่ วี สี่ ลงแรงนะครับ เราจะมาสุ่มปืนเล่น สี่ วี สี่ ทั้งเกมนะครับไปผมไปสุ่มกันเลย มาครับ เรามาสุ่มปืนกัน ดูกันว่าผมนั้นอ่ะ จะได้ปืนอะไรครับทุกคน ในการเล่น สี่ วี สี่ ทั้งเกมนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอส วี ดี นะครับทุกคน ผมขอสุ่มอีกรอบหนึ่งเพื่ออาจจะไม่มี เอส วี ดี ในเกมนะครับ มา ปืนอะไร มีอยู่สองปืนนี้ผมจะเล่นได้เท่านั้นนะ ผมต้องเลือกนะครับ ทั้งเกมนะครับ ปืนอะไรครับ ปืนพกทุกชนิดนะครับ อ่า เราจะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ นะครับ ไป เราไปลุยในเกมกันเลย ผมได้ quest มาก็คือ ปืน เอส วี ดี กับปืนนี้นะครับ ปืนอะไรผมลืม ปืนพกทุกชนิดนะครับ โอเค เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับทุกคน มี เอส วี ดี ไหม โอเคทุกคน ไม่มี เอส วี ดี ครับ ปืนพกทั้งเกม ปืนพกทุกชนิดทั้งเกม หรือว่าผมจะรอดไหม จะรอดหรือจะร่วงดูกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นนะ คือ ผมว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไร เออ เออ เออไม่ใช่คนจริงเลย เฮ้ย ใช่คนจริงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ทุกคนเหมือนจะเป็นบอท โอ้ เก็บหมดเลย ทุกคน ปืนพกสักเกมกับบอท อือหือ
The glory is mine,
อ่ะก็ถือว่า
but I still honor the fallen.
quest นี้ง่ายไปแล้วกันเนาะ ผมก็จะใช้อันนี้นะกัน ฟุบกระโดดขึ้นไป อุ้ย กระโดด จึ๊บ วิ่ง อ๋อ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เปิดประเดิมซีซั่นของเรานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น Free Fire เป็นหลัก แล้วก็ไม่ค่อยมีเกมลงนะ อยากลง Minecraft ทุกคน ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ทำ Minecraft อี พี สามนะ เพราะว่าเกม Minecraft มีปัญหานะ คือ เดี๋ยวจะเป็นคนจริงๆแล้วแหละ อ่ะ แตกสอง ไปไหนแล้วอีกหนึ่งคน
First blood.
แตกไปดิทุกคนยิงหัวโคตรเท่โคตรตึง
Triple kill.
เราใช้ไม่ได้ทุกคน ออกไป เอาออกไปทุกคน เราใช้ไม่ได้ กระสุนผมก็จะไม่ให้อยู่ในกระเป๋า
The glory is mine,
ของผม
but I still honor the fallen.
ผมไม่ออก เราใช้ไม่ได้ทุกคน นี่ปืนพกทั้งเกมผมก็ถ้าเกิดจะใช้ปืนพกก็ใช้ปืนนี้แหละ ลูกโม่ครับทุกโม่คู่นี่ ถือแล้วก็ยิง มันเป็นปืนที่ดูเท่นะเนี่ย ตัวใหญ่จะเป็นพวกในหนัง แอคชั่นเนี่ยนะ จะมีเยอะมาก ปืนพวกนี้นะ แบบชักปึ๊กปึ๊กยิงตู้มเงี้ยอะไรประมาณนี้นะ อันนี้อาจจะพูดเบานะคะ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะ ผมก็จะพูดเสียงดังตะโกนไม่ได้นะ แหกปากไม่ได้ สวยแล้วไง ปาก แป๊บนึง ผมเสียวผมล้มอ่ะทุกคน ไปสอง
Triple kill.
อะไรผมจะกลัวทำไมเนี่ย อันนี้บอทนะทุกคน เปิดประเดิมซีซั่นก็ต้องมาแบบเป็นบอทเลยเหรอ เออเหอ รอบตัดสินแล้วทุกคน
The glory is mine, but I still honor the fallen.
เปลี่ยนบรรยากาศเป็นใช้ปืนนี้ ปืนนี้แทน เอาแล้วผมเอา ทอมสันมาอย่างไร อ่ากระสุนบนพกอยู่ในนี้ได้นี่ ปืนใส่รูดทุกคน ผมจะไปลองรูดดูนะ มันคือมินิอะไรนะ ลืมชื่อ ปืนอะไรวะ มินิอูซี่ อูซี่ เพื่อนเราก็เหมือนจะเป็นบอทนะ นี่ ผมเล่นกับบอทอยู่เนี่ย ไม่ใช่บอทอาจจะเป็นคนจริง เพราะว่าเป็นชื่อ อาจจะเป็น ไอ ดี ว่างๆทุกคน แล้วก็ ไม่เล่นนาน ก็ไม่รู้บอทแต่ทำไมมีชื่ออย่างงี้นะ มันไม่เหมือน อาร์ โอ วี ทุกคน อาร์ โอ วี จะเป็นชื่อบอท เอ ไอ หนึ่ง เอ ไอ สอง อย่างนี้เลย ลูด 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 ทำให้ตาย อื้อหือทุกคน เก็บหมดบูย่า เออ คลิปนี้สั้นจริง ห้านาทีนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วไง เออ ผมจะเป็นฮอนแล้วเนี่ย ว่าเก็บเลยเลย สิบสี่คิว ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ทุกคน
Good. The Yagami's name will live on.
หรือจะเอาอีกตากันดี แบตผมตอนนี้เหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เอาเข้าไป เดี๋ยวผมขอไป สุ่มปืนก่อนนะครับผม ทุกคนเมื่อกี้ผมไปสุ่มมาแล้วผมขอโทษนะที่ผมไม่ได้อัดตอนที่ผมสุ่มเพราะว่าตอนนี้เราก็ ค่อนข้างจะ เร่งรีบ คือสุ่มด้วย เอส วี ดี ทุกคน ถ้าเกิดไม่มี เอส วี ดี ก็ พกทั้งเกมเหมือนเดิม ไป อะไรสักอย่างมี เอส วี ดี ไหม เออ เจ็บทุกคนไม่มี เอส วี ดี ต้องใช้พกทั้งเกม อ้าว ตอนนี้บอท ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน